ท่านพิสุสมนเนทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทสำหรับวันนี้ก็มาสรุปกันเรื่องศีลเรื่องศีลนบารรมีนี่ว่ากันมาหลายวันวันนี้ก็ขอตัดสรุปการบำเพ็ญศีลของบรรดาท่านพุทธบริษัทขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงสนใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคำยืนยันของพระพุทธเจ้าที่กล่าวกับนิคโครธทาปริพาชกเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงยืนยันพระองค์สอนอย่างนั้นท่านพูดถึงเรื่องศีลอย่างนี้ท่านบอกว่าหนึ่งเราจะต้องไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง สองไม่ยโยงส่งเสริมใม่บุคคลอื่นทำลายศีลและก็สามไม่ยินดีไม่บุคคลอื่นทำลายศีลแล้วรวมความราการรักษาศีลไม่ใช่ว่าจะสมาทานอย่างเดียวอย่างพิสุทธิ์สมณีนนทั้งหลายที่อุปสมบทเข้ามาในพระพุทธศาสนาไม่ใช่ว่าเมื่อสมาทานศีลกับคร่สวด แล้วก็ทำยติกรรมจากบรรดาคณะสงฆ์ระปชาประกาศยอมรับว่าท่านผู้นี้เป็นพระสงฆ์แล้วก็มอบปีาการให้แก่พระสงฆ์ทำเท่านี้ทุกท่านอย่าพึงคิดว่าท่านเป็นผู้มีศีลแล้วก็บรรดาญาโยามพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกันเมื่อท่านสมาทานศีลแล้ว จะเป็นสินห้ก็ตามเป็นสินไปก็ตามโอโบโสตสัสินก็ตามเมื่อสมา,าสทานสิตานสินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จงอย่าคิดว่าท่านเป็นผู้มีสินนั่นเป็นได้เพียงว่าเราเข้าไปศึกษาเรื่องของสินเท่านั้นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งบรรดาวิสุสมณีน,นทั้งหลายที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ท่านจงอย่าคิดว่าเราเป็นผู้มีศีลเลิศแล้วคำว่าศีลแปลว,ว่าปกติปกติของพวกเราจะต้องปฏิบัติใน,ในพระธรรมวินยัยพระวินัยมีกี่สิขาบทจงอย่างดจงอย่าคิดว่าสิขาบทนี้เล็กน้อยละเมิดไม่เป็นไรสิขาบทนี้ มัจะหนักหน่อยแต่สแสดงกระบัดตกยับยั้งได้ถ้าคิดอย่างนี้ทุกท่านจะกลายเป็นผู้ไม่มีศีลเพราะอะไรว่าท่านผิดปกติตามปกติแล้วพระสงฆ์จะต้องรักษาศีลยิ่งกว่าครวาสแต่ก็มีบ้างไหมที่บรรดาพระสงฆ์บางท่านกลับเป็นพระที่ไม่มีศีล ที่ไม่มีสินก็เพราะว่าแม้แต่สินห้าท่านยังไม่มีใช้วาจามุสาวาททำได้พูดแล้วไม่จำพูดได้น้อขายการเมตตาปราณีรวมความว่านักบวชประเภทนี้ไม่ใช่นักบวชในพระพุทธศาสนาหรือถ้าบวชเข้ามาแล้วในพพุทธศาสนาก็ามุ่งมาทำลายพระพุทธศาสนา ฉ่นั้นบรรดาท่านทั้งหลายที่สมาทานสินแล้วก็ดีสะนั้นนรับสินจากคู่โสดแล้วก็ดีพระรับสินจากคู่โสดแล้วก็ดีรับยติกรรมครบถวนก็ตามพระสงฆ์ยอมรับให้อยู่คณะได้ก็ตามจงอย่าคิดว่าท่านเป็นผู้มีศินถ้าคิดว่าเป็นผู้มีสินเพียงเท่านี้ท่านตกมรรแน่ทางนี้เพราะอะไร พราะว่าสิ่งของท่านยังไม่มีเลยสินจะมีนาได้ต่อเมื่อท่านปฏิบัติตามสิกขาบทนั้นๆกระว ا ดสินห้าบากาศเจ้าสาสินแปดือะสินอุโบสถเ <c oughs> มิมเนนสินสิบพระสองยี่สิบเจ็ดยังไม่พอยังมีส่วนอภิสมาจารย์อีกมีธรรมะจะต้องปฏิบัติอีก รวมความวันด้านวิน,นัยทุกสิขาบทท่านจะละเมิดไม่ได้เลยละเมิดสิขาบทไหนเป็นผู้ผิดปกติในสิขาบทนั้นพระเขาให้ถือว่าเป็นผู้มีปกติเป็นปกติอยู่ถ้าผิดปกติก็ต้องไม่เชเพระรวมความประการทรงสิงของท่านอันดับแรกก่อนเข้ามาบทจะต้องศึกษาพระวินัยก่อน พระวินัยมีกี่สิขาบทต้องรักษาให้ครบถ้วนถ้ารักษาไม่ครบถ้วนสินไม่มีไปไหนไปนรกแน่ผมยอมรับผมขอยืนยันว่าทุกท่านไปนรกแน่ถ้าไม่ครบในศินไม่ได้สิขาบทใดสิขาบทหนึ่งเจ้บอกว่าครูบาอาจารย์บอกว่าสิขาบทนี้เล็กน้อยไม่เป็นไรละเมิดได้ถ้าละเมิดได้เมื่รไรที่ว่าทำลายความเป็นพระของท่านมานนั้น ทุกท่านหนึ่งจงรักษาสินให้บริสุทธิ์โดยตนเองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศินและก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศินแล้วคนที่จะทรงศินบริสุทธิ์โยมผ้ากาสาวพัดก็ตามนุ่งกางเกงนุ่งกระโปรงก็ตามีินด้อยู่ดีๆจะบริสุทธิ์ไม่ได้ <c oughs> อันดับแรกท่านต้องมาด้วยศรัทธาก่อนการเข้ามาบวชหรือการเข้ามาปฏิบัติธรรมะในพุทธศาสนา,ศา,ศาต้องมาด้วยศรัทธาคือความเชื่อและก็ภาษาทะความเลื่อมใสถ้ามาเพียงแต่ว่าคิดว่าเราจะมาบวชตามประเพณีก็เป็นนว่าทุกท่านซื้อนรกกันการบวชลงทุนเท่าไหร่สิว่าเป็นการลงทุนซื้อนรกเท่านั้น ทันนี้ทำยังไงสินจึงจะบริสุทธิ์สินจะบริสุทธิ์ได้ต,ต้องมีปัญญาต้องไปขอยืมปัญญาบรารมีมาใช้คนที่ไร้ปรัญญานณจงอย่าเข้ามาในเขตของพระพุทธศาสนาถ้าถามว่าห้ามหรือผมก็ตอบว่าไม่ห้ามแต่สงสารสงสารเรื่องอะไรสงสารไม่จะลงนรกแน่นอน รามความต้องใช้ปัญญาพิจารณาซิก่อนว่าการบทของพระเราจะบทได้ไหมก่อนใช้ใช้ปัญญาคิดอย่างอื่นดูวินัยียก่อนเฉพาะอย่างยิ่งนวโกวาตเขามีไว้ให้อ่านง่ายๆท่านรวบรวมไม่ย,ย่อๆดีมากดูซิสิขาบทไหนที่เราทําไม่ได้ถ้าสิขาบทไหนที่ทําไม่ได้เป็นสาธารณะ เรายอมรับอย่างสิขาบทที่เรียกว่าที่เรียกกันว่าจับเงินจับทองในบทนิสสีอันนี้เราเลิกไม่ได้แน่ยอมรับเอาหน้าชนแต่ว่าเวลางับรับ,รบเงินรับทองรับสิ่งของญยา,ยาติโยมจงอย่าคิดว่าเป็นของเรา อันดับแรกจงคิดไว้เสมอว่าก่อนที่เราจะมาบวชเราเป็นคราวาสเราทามาหากินเองอยู่ๆแล้วไม่มีใครเขาให้กินไม่มอบเงินมอบทองให้ไม่มอบของมีค่าให้แต่พอมาบวชเป็นพระในพระพุทธศาสนาเขาให้หนอนเขาให้นิ่งจงคิดว่าสมบัติที่เราได้ระหว่างเป็นพระเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา เราจะใช้เราจะกินตามความจำเป็นแล้วก็ใช้ในอยู่ในขอบเขตของความเป็นพระอย่านำเงินเข้าบ้านอย่านำของเข้าบ้านตัวอย่างที่ญาติโยมพุทธบริษัทเจริญกรรมฐานอยู่ทุกคืนเขาก็ไปชมพระในเอเวจีมหานรกและทุกคนก็ไปเจอพระที่รู้จัก นี่ก็บอกว่าตายจริงไม่น่านเลยท่านมีจริยาเรียบร้อยหน้าเครื่มไววหน้าเดืมสายหน้าไหวหน้าบูชาแต่ทำไมถึงมาอย่างนี้ไปดูเบื้องหลังเอาของเข้าบ้านบางเอาเงินเข้าบ้านบางเพื่อกลุณสตรีที่ตนคิดว่าถ้าสึกไปจะได้เป็นพัญญาบางที่ก็ซื้อรถยนต์ให้บางอะไรต่ออะไรให้บาง แล้วก็ดีไม่ดีก็ซุกข,ของนิ่มๆไว้ในห้องเอานวนน้องเข้ามาประคองลงเอาเวจีกันเป็นแถวสบายมาก <c oughs> ที่ผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะาทุกคืนญาติโยมพุทธบริษัทเขาเขาเขาพบกันแล้วทุกคืนเป็นว่าทุกคนเวลานี้เขาฉลาดมีความสามารถไปสืบประวัติ ของพระในนรกได้สบายสบายมากทะนั้นขอบรรดาเพื่อนบิสธิ์สมเด็นท่านหลายแล้วมัดระวังตัวให้มากจงลืมความเป็นฆราวาสเสียคิดว่าเราเป็นพระพระแปลผู้ประเสริฐ <c oughs> ไม่ใช่พระแปลผู้เลวมีพระสังฆาธิการบางองค์ไหมที่เลวแสนเลว เราจะพบกันบ่อยๆเขามีอำนาจในการปกครองพระแต่ว่าทําตัวเลวยิ่งกว่าคาระวะคารวที่พอดีพอดีอีกเลวกว่าเยอะอย่างนี้ทําบุญไปเท่าไหร่อาน,นิสงผลความดีจะไม่มีกับท่านเลยยหรือว่าท่านที่ทําบุญทําบุญกับนักบวชประเภทนี้ท่านจะไม่มีอาน,นิสง์ดีกับท่านเลย อะลรสงที่เพึ่งมีก็คือเป็นการสนับสนุนนี่ได้จากการสนับสนุนบุคคลนั้นให้ทําลายพระพุทธศาสนาและพูดนั้นไปนรกท่านจะไปไหนก็ไปนรกโดยการสบายมากรวมความว่าทุกคนพระก,ก็ดีเนงก็ดีฆราวาสก็ดีจงอย่าทําลายศีลด้วยตนเอง อย่ายุให้บคุคคลอื่นทำลายศินอย่ายินดีไม่บคุคคลอื่นทำลายศินแล้วใช้ปัญญาคิดว่าการส่งสินบริสุทธิ์มีแต่ความเยือกเย็ยนมีแต่ความสุขความจริงการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็ดีการเป็นอมบาสุขุมบาลิกาก็ดีมีแค่สินไม่พอต้องใช้ปัญญาหน่อยสินบริสุทธิ์แต่ใจยังดิ้นรน ผลที่เราจะพึงได้รับก็คือนรกกันแน่จิตยังขุนมัวทั้งนี้เพราะไรสินไม่มีความมั่นคงในการควบคุมใจต้องใช้ปัญญาเข้าพิจจรณาเข้าไประงับมีวนห้าประการคือกามฉันทะความพอใจในกามคุณเห็นโทษขึ้นกามคุณเหมือนกับหลุมเพลิงที่ก็ล่อให้เราตก สองโธสะคือความโกรธความโกรธนี่เป็นอันตรายมากเป็นภัยรายสร้างความเล่าร้อนให้แก่เราไม่มีความสุขคนที่มีความโกรธสามความง่วงความง่วงทําลายความดีจะสั่งสนความดีคือทําจิตเป็สมาธิเป็นฌานสมาบัติจริวิปัสนาญาณบําเพ็ญบาร,รมีตามบาร,รมีสิบ แล้วก็พยายามตัดสังโยชน์เมื่อความง่วงเข้ามาครอบงำเราก็เจ๊งไม่มีทางรอดต้องระงับปัญญามันมีเลวลาทำความดีแล้วก็สี่อจิตฟุ้งซ่านลำคาญเกินไปเอาใจเข้าไปยุ่งกับจริยาของบุคคลอื่นอันนี้ก็ไม่ดีอีก แล้วก็หสงสัยในผลของการปฏิบัติการบวชในการรักษาศีลมันจะดีหรือไม่ดีการเจริญสมาธิเป็นเรื่องแลือไม่เป็นเรื่องนั่งหลับหูหลับตาแบบนี้โง่ตายโหงอาการทั้ง5อย่างคือหนึ่งความพอใจในการมคุณ 2. ความโกรธสความวง่วงสี่ฟุ้งซ่านรำคาญเกินไป5สงสัยจงพยายามระงรับระงรับให้ได้ทันทีทันใด เพราทั้งห้าอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกมีวร์ท่านแปลว่ากิเลสช,ชั่วที่ทําปัญญาให้ถอยหลังถ้าเราครบกิเลสช,ชั่วเราจะไปไหนแล้จะเป็นอะไรแล้วก็เป็นคนชั่วเจงนั้นขอบรรดาเพื่อนพิสุทน,น์สมณเณรและญาติโยมพุทธบริษัทจงอย่าคบกิเลสช,ชั่วเข้าไว้สำหรับกามาฉันทะ ญาติโยมที่แต่งงานแล้วหรือยังไม่แต่งงานนี่เขาไม่ได้ห้ามการแต่งงานแต่งงานแล้วมาต้องแยกกันแต่ให้ใช้ปัญญาพิจารณาความเป็นจริงว่าการแต่งงานนี่มันมีความสุขหรือความทุกข์ถ้ามันเป็นความทุกข์แต่งแล้วก็แล้วกันไปทํางานตามหน้าที่ทุกอย่างแต่ถต่ว่าเราจะไม่หลงการแต่งงานคิดว่าขึ้นชีวการเกิดถ้ามีการแต่งงานชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย มองโดยดีว่าไอการแต่งงานมาสะอาดมาสุขกับปรกมันเป็นสุขและเป็นทุกข์ใช้ปัญญานิดเดียวนะเนื้อเข้าไป็นดำลายและงับโทสะความโกรธคนเป็นศัตรูกันไม่มีความสุขเราจะมีความเป็นมิตรแทนความง่วงมันก็เกิดขึ้นได้กับเราแต่พยายามทัดเวลาจะทำความดีตั้งเวลาพอดีบดียให้มาก ถือคุณภาพของจิตจะถือปริมาณของเวลาทําน้อยๆแต่จิตทรงตัวดีไม่มีกิเลสลบกวนใช้ได้นิดนิดหน่นอยหน่อยก็ใช้ได้และก็ไอจิตฟุ้งซ่านเกินไปก็คิดตามความเป็นจริงว่าคิดทรงเดชไปไม่มีอะไรเป็นผลมันเหนื่อยคิดเปล่าๆคิดแล้วก็เหนื่อยเปล่าๆไม่มีประโยชน์ <c oughs> สงสัยในผลของการปฏิบัติอันนี้มันเป็นโทษร้ายมาก เราต้องเป็นคนมีเหตุมีผลมีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาไม่ใช่ต้องก็สงสัยนี่กสส็สงสัยสงสัยทั้งท่านที่ไม่ใช้ปัญญาพิจารณาเลยแล้วก็โง่ขึ้นไปโง่ไม่น้อยแต่โง,ง่ามากก่อนจะยอมรับก่อนจะปฏิเสธหาเหตุหาผลให้ครบดูการเวลา แล้ปฏิบัติได้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไหมถ้ายังปฏิบัติไม่ได้ก็เสร็จต้องปฏิบัติให้ถึงขั้นนั้นนะมันมีความสุขใจไหมรวมความนิวรณ์ห้าบรการในทุกท่านต้องระงรับให้ได้ทันทีทันใดเมื่อเราต้องการถ้าระงรับนิวรณ์ได้ทันทีทันใดเมื่อไรฌานสมาบัติก็เกิดขึ้นใใจเมือจะกับใจท่านเหมือนนั้น วานาสมาบัตหรือสมาธิเป็นศัตรูกรับนิวรณ์ถ้านิวรณ์มีอยู่ในใจสมาธิหรือฌญานสมาบัติก็มีไม่ได้เมื่อฌานสมาบัติมีในใจสมาเอนิวรณ์ก็เข้ามาไม่ได้เหมือนกันรวมความว่าการที่จะส่งศินให้ได้ดีต้องใช้ปัญญาเอาแต่ศินไม่ได้ต้องเข้ามาริษรอยกำลังของนิวนรณ์ห้าประการด้วย การนิรอนกำลังเขาที่วอนห้าปฏิการก็ไม่หนักไม่สนใจมันเสียเลยอดใจไว้เฉยๆจิตมันอยากแต่ว่าข่มใจอย่าเพิ่งอยากอย่าเพิ่งอยากเ,าเวลานี้ฉันเป็นพระเวลานี้ฉันเป็นนักพรตเวลานี้ฉันกำลังปฏิบัติธรรมเวลานี้ฉันต้องการนิพพานอดใจตามระยะแล้วต่อไปเมื่อเผลอมันก็พุ่งขึ้นมาเป็นของธรรมดา พุงขึ้นมาก็อย่าให้มันออกมานอกหน้าหนอกตายให้มันอยู่ในใจพยายามข่มมันไว้ทันแรกแค่ทรงฌานโลกีต้องแค่ข่มเมื่อข่มนิวรันได้แล้วก็ทรงพรมีหารสีเมตตาความรักมีตามปกติกรุณาความสงสารมีตามปกติโอติวตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาลิยสยญญาไครมีตามปกติ อุอเบกขาว,วางเฉยไม่พเม่่บุคคลอง่นเพื่องพร้อมไม่ซ้ําเติมมีเป็นปกติตกตใจจะเยือกเยน็นถ้าทรงพรมีหารสี่ด้วยศีลบริสุทธิ์แน่นิ่วอนก็ไปกำเริบสมาธิส่งตัวฌานสมาบัติมีความมั่นคงญานต่างๆเป็นเครื่องรู้จะมีสภาพแจ่มใส การฝึกมโนยทิธได้ยานต่างๆเป็นกรณีพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ไิจกุยานความจริงที่ปุยานนี่ไม่ใช่ของหนัก <c oughs> แล้วก็ทำกันได้แล้วทุกคนแต่ว่าที่ปล่อยให้มัวไปบ้างอะไรบ้างเพราะว่าจิตใจเป็นธาตุของนิวรณ์ฉะนั้นขอทุกท่านเราตัดนิวรณ์ยังไม่ได้เพราะไม่ใช่ปรารญ์ วันข้อหนึ่งกับข้อสองเราจะตัดได้เมื่อเป็นพระอนาคามียังไม่ถึงพระอนาคามีตัดไม่ได้แต่เราจะยับยั้งมันฆ่าไม่ได้แต่คอยกั้นมันไว้ไม่ให้มันมาไม่สะดวกสะดวกคือไม่ยอมให้มาแบบสะดวกสะดวกยามยัยับยั้งยับยั้งได้เมื่อไรยับยั้งได้นานเท่าไรใจเรามีความสุขเท่านั้น ยิตทรงพรมีอาหารศีลด้วยถ้ามีศีลบริสุทธิ์แล้งับนิวรณ์ให้น่าได้ตามความต้องการจิตทรงพรมีอหารศีลอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงยอมรับว่าเป็นผู้เข้าถึงเปลือกความดีที่พระองค์ทรงสอนเปลือกความดีนี่เป็นอารมณ์ของผู้ทรงฌานถ้าทําได้อย่างนี้เป็นผู้ทรงฌานแน่ฌา,านจะทรงเป็นปกติจะใช้เมื่อไรก็ได้ ยานต่างๆที่บรรดาท่านพุทธบริษัทฝึกกันไว้ท่านต้องการจะรู้ท่านต้องการจะเห็นอะไรเมื่อไรได้ทันทีทันใดฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงพยายามรักษากําลังใจของท่านไว้ตามนี้และหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระชินสีทรงตัดว่าถ้าทําได้อย่างนี้ทรงตัวดีแล้ว ก็ทำปุเพนิวาสาุติยานให้เกิดขึ้นการระลึกชาติได้อันนี้ก็ไม่อยากในทุกคนได้แล้วพระทุกองค์กจะบวชได้หมดแล้วอย่างนี้ถือว่าเข้าถึงกับปีความดีที่พระองค์ทรงสั่งสอนหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระชินวรทรงตัดว่าต้องทำจุตูปปาตยานให้เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าคนเห็นหน้าคนเห็นหน้าสัตว์ เราจะรู้ได้ทันทีว่าคนพวกนี้สัตว์พวกนี้ก่อนเกิดมาจากไหนมาจากผมหรือมาจากทวนดามาจากมนุษย์มาจากสัตว์เลร้ยงชันมาจากอสุรกายมาจากเปรตมาจากสัตวร์รกเราทราบรู้ข่าวคนตายรู้ได้ทันทีว่าท่านผู้ตายนี้ไปไหนเพราะกรรมอะไรประณหตอย่างนี้องค์สมเด็จพระรามโลกลเจ้าเกล่าวว่าเข้าทิ้งแก่น แข่งความดีที่พระองค์ทรงสอนความจริงวิชาความรู้อย่างนี้ครูบาอาจารย์เขาสอนให้แล้วทุกคนทุกท่านสละรับฟังแล้วได้รับการฝึกฝนก็มาแล้วเป็นอย่างดีแต่ถ้าว่าทุกท่านถ้าจะบอกว่ากรรมอย่างนี้ผมทำไม่ได้ผมลืมไปก็ต้องขอโมทนาที่ท่านหลายจะได้กลับดวงเวจีมารกต่อไปความดีถ้ารักษาไม่ได้ แสดงว่าความชั่วเรามีกําลังใหญ่เกินกับความดีมเมื่อเราสายความดีไม่ไม่นได้ก็เดือดแต่ความชั่วความชั่วจะพาตัวเราไปไหนความชั่วจะไปไปอบายภูมิอย่าลืมนะพระน,นันนยมไปอเวจีมหานรกนี่เราพูดเฉพาะในสำนักของเราสนอื่นเขาจะไปนิพพานชัง เขาสร้างความชั่วเขาจะไปนิพพานช่างเขาเราระมัดระวังอย่าให้ไปนรกแต่จงทราบไปว่าการเข้าถึงแก่นตามที่พระเจ้าทรงตัดยังไม่ดีเพราะอะไรเพราะยังเป็นชานโลกีถ้าใจดีก็ต้องเข้าไปตัดสังโยชน์อีตอนนี้แหละสินครบทนบริบูรณ์ตัดสังโยชน์แค่สามขึ้นหนึ่งสกายทิฐี มีความรู้สึกว่าชีวิตของคนสัตว์เราเนี่ต้องตายแน่คนอื่จะตายไม่ตายช่างเขาเราตายแน่เมื่อจะตายก็ไม่ยอมไปอบายภูมิมุ่งไปหาความดีคือสวรรค์พรหมโลกที่ผ่านหลังจากนั้นก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ได้ความจริงใจปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านให้ครบถ้วน แล้วก็มีศินฆราวาสแค่สินห้าบริสุทธิ์ชัน้มเนนสินสิบบริสุทธิ์พระศินสองรอยยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์การสร้างความดีปกติจิตไม่ต้องการมนุษ์โลกเทวโลกและพรมโลกจิตต้องการจุดเดียวคือนิพพานนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพอมาถึงจุดนี้ชื่อว่าเราทุกท่านเข้าถึงความดีในจุดของศิล หมายความสินท่านบริสุทธิ์ผุดผ่องแนะ่ความเป็นพระโสดาบันที่พูดวันนี้อารมณ์ของพระโสดาบันและพระศีลทาคามีไม่ยากเลยแค่นี้สินบริสุทธิ์ผุดผ่องทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าทรงอารมณ์ทําลายอารมณ์เลวสามเหลีการคือสัก,กายยติติมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันต้องพัง วิจิกิจ้าตัดความสงสัยในความดีพระทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ศีลปตตปร,ตปรมาตัดความอารมณ์ชั่วที่ทําลายสินออกรษาสินให้ครบทนจิตใจมุ่งหวังจุดเดียวคือนิพพานอย่างนี้พระทธเจ้าบอกว่าสินของท่านจะไม่สลายตัวขึ้นเชื่อผลของความชั่วคืออวัยภูมิจะไม่มีแก่ท่านอารบรรดาเพื่อนพิสุทธิ์สมณีนนทั้งหลาย และวปญญาติบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี